เรียน อาจารย์ที่เคารพและก็กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับผมนายจักรีล้องูเหลือมทบ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ เลขที่สามสาขาพืชศาสตร์วันนี้จะมาพูดถึงเกษตรปลอดภัยไทยรวมพลังปฏิบัติการไล่ล่าความหวังแห่งอนาคต ประสานการขับเคลื่อนโดยคณะทำงาน จัดทำยุทธศาสตร์ปุ๋ยชีวภาพเป็นวาระแห่งชาติภายใต้การกำกับดูแลของรองนายกรัฐมนตรีนายจตุรงค์ สายแสงประสานการสนับสนุนโดยกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์นะครับ วันนี้ ถือได้ว่าแผ่นดินคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจใกล้วิกฤตทางเดียวทางรอด ถือว่าพลิกแผ่นดินแม่ ถือว่าเต็มที่มากแล้วนะครับวันนี้จากชีพจรแห่งแผ่นดิน เกิดจากการถางป่า ไถหน้าดินเผาไร่นาหน้าดินพังทลายสารเคมีการเกษตร ใส่ดินสะสมตกค้างดินเสื่อมเค็มเปรี้ยวแข็งด่างแตกระแหงเสื่อมสภาพกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั่วประเทศ แผ่นดินแม่บอบช้ำแผ่นดินไทยตายแล้วก็ว่าได้นะครับวิถีชีวิตของผู้คนปนเปื้อนพบสารเคมีตกค้างในอาหารผลิตผลการเกษตรดูดซับสู่ร่างกายผู้บริโภคในเลือดและก็ปอดเกษตรกรพบผลร้ายจากสารเคมีฆ่าหญ้าฆ่าแมลงถั่ว ห้าสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรกล้าปลูก แต่ไม่กล้ารับประทานเอง ต้องขายอย่างเดียว ผู้บริโภคไร้ทางเลือกคุณภาพชีวิตคนไทยตกต่ำสุดๆวิกฤตการณ์แห่งแผ่นดินน้ำมันแพงต้นทุนทะยานลิ่วต้นทุนปุ๋ยเคมีสารเคมีกำจัดวัชพืชฆ่าแมลงพุ่งทะยานตามติดไทยนำเข้าปุ๋ยเคมีปีละ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ล้านบาทนำเข้าสารเคมีการเกษตรปีละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาท ไทยยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปีเศรษฐกิจไทยขาด ดุลเกษตรกรขาดทุน ประเทศอ่อนแอลงทุกปีก็ถือว่าได้นะครับ ดังนั้นวันนี้กับผม ตัวแทน มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลล้านนา วิทยาเขตพิษณุโลก หรือเขตพื้นที่พิษณุโลก ก็อยากจะเป็นตัวแทนคนหนึ่งที่จะแนะนำหรือ
ตั้งแต่ อะไรนะ
หรือเสนอแนะให้ผู้ชมรายการทุกท่านได้นำไปปฏิบัติ การขับเคลื่อนปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพเป็นวาระแห่งชาตินะครับนั่นก็คือคืนชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ให้แผ่นดินแม่มุ่งประโยชน์สูงสุดและคุณภาพชีวิตของคนไทยสร้างความแข็งแรงของประเทศจากฐานรากฝันให้ไกลไปให้ถึงภายในห้าปีเกษตรกรหยุดใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่เป็นพิษร้ายแรงโดยเด็ดขาดและพื้นที่เกษตรอินทรีย์ขยายตัวสามใน สองของพื้นที่เกษตรกรรมทั่วประเทศ หยุดการนำเข้า และการใช้ปุ๋ยเคมี ต่อปีลดลงเหลือไม่เกินหนึ่งในสาม ภายในห้าปี นะครับ และลูก สินค้าเกษตรและผลผลิตปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพส่งออกขยายตัวเพิ่มขึ้น เท่าตัวภายในห้าปีนะครับ ก็ถือได้ว่านโยบายนี้ก็เป็นนโยบายอีกทางเลือกหนึ่งที่ให้เกษตรกรหันมา ทำให้แผ่นดินของแม่ ได้ดีขึ้นกว่าเก่านะครับดีกว่าจะต่ำลงนะครับและผลสุดท้ายก็คือได้รับผลเสียเป็นอย่างมาก ไม่ใช่คนอื่นไกลนะครับนั่นก็คือเกษตรกรนั่นเองนะครับในการปลูกพืชผัก ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวนนะครับ ส่วนวันนี้ครับผมก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ